เราต้องไปหาป้าจันกีไปเอาข้อมูลจากป้าจันกีให้ได้ เราต้องหาข้อมูลที่จะทำให้เราเปิดโปงพริตวีได้ พริตวีนี่มันร้ายมาก มันหนีไปได้ตลอดเลย ให้ตายสิ แต่ว่ายังไม่สายเกินไป เราต้องไปเจอป้าจันกีตอนนี้เลย ใช่แล้ว ป้าจันกีน่าจะมีข้อมูลอะไร
เออนี่ นี่ปีตา ปีตา ปีตา ปีตาตื่นขึ้นมาสิ ปีตา
ชีสตี้ ชีสตี้อย่ากวนสิ ฉันนอนอยู่นะ
ปีตาป่วยงั้นเหรอ ไว้คุยตอนเช้าก็แล้วกัน ไม่งั้นไอ้นั่นมันจะทำลายชีวิตของปีตา พริตวีมันหลอกและล้อเล่นกับความรู้สึกของปีตา เรามองว่าชิสตี้กับปีตาเป็นเหมือนลูกสาวของเราสองคนนี้เป็นคนดีมาก แต่ว่าพริตวีน่ะมันเป็นคนชั่ว มันพยายามมันหลอกลูกๆของเรา เราจะไม่ยอมให้อภัยมันสองคนเลยเราต้องสั่งสอนมัน เอาให้มันไม่มีวันลืมเลย มันหักหลังลูกรักของฉันแล้วหลับตาลงนอนกลางคืนได้อย่างนั้นเหรอ เรา เราจะทำลายชีวิตมัน เราจะไม่ทนแล้วเราจะสบายใจได้ก็ต่อเมื่อได้แก้แค้นให้กับปีตาแล้วเท่านั้น
ฉันหิวมากเลยไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า เออ
อ๋อ
นี่ชับนี่
นี่มาทำอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าแล้วเข้ามาที่ครัวทำไมกันล่ะฉันก็แค่จะมาเอาขนมแค่นั้นเอง
อย่าทำเป็นเก่งนะหิวก็บอกหิวเถอะนะ
ก็ใช่ฉันหิวไง แล้วนายจะกินอะไร
ไม่ได้กินอะไร ฉันหาแล้วดูไม่เจอหาทั่วแล้วพ่อคงกินหมดแล้วล่ะโถเอ้ยฉันไม่เข้าใจเลย
ใช่เลย ถ้าไม่มีลัดดูแล้วไง เรากินแอปเปิลก็ได้นี่ มากินแอปเปิลกันดีกว่า
แอปเปิลวันละลูกแค่นั้นพอนะ
โอเคฉันจะกินละ
เอ้ยหยุดก่อน กินแบบนั้นได้ยังไงเอามานี่
คือฉันยังไม่ได้กินมื้อค่ำเลย อยากกินอะไรหนักๆอะ แต่ว่าป้าจันกีก็ป่วยซะก่อนเลยไม่ได้กินอะไรเลย แล้วพรุ่งนี้จะเอาแรงที่ไหนไปซ้อมเนี่ย เออนี่ดิชับ นายสืบเรื่องพริตวีนี่แล้วเจออะไรบ้างไหม
เจอ
อะไรฮะ
ลืมเรื่องนั้นไปก่อนนะกินแอปเปิลนี่ซะ เขาน่ะเป็นคนดีเป็นคนดี
ทำเป็นเก่งกับฉัน ฉันรู้ว่าในใจนายคิดอะไรอยู่ นายไม่อยากให้ฉันรู้สินะได้ ไม่อยากให้ฉันต้องเจอปัญหาสินะ นายเนี่ยไม่มีข้อมูลเรื่องพิษวีมากกว่าก็ได้ ฉันจะหาคำตอบเอง
เอานี่
ไม่ละฝันดี
ฝันดีเหรอจะไปไหนเนี่ย
เขาต้องห้ามเราแน่เลยถ้าเราบอกว่าจะไปหาป้าจันกี คือฉันเออฉันคิดว่าจะออกไปเดินเล่นน่ะไปเดินที่สวนสูดอากาศหน่อย
โอเคงั้นฉันไปด้วยนะ
ฮะ
ทำไมล่ะ
เออเปล่านี่ นี่ไม่ง่วงเหรอ
ก็ง่วงอ่ะแต่ยังไม่อยากจะนอนไปกับนายดีกว่าจะได้เออเดินคุยกันไปด้วย ไปสิไป
เรานอนไม่หลับเพราะว่าไอ้พิษวี พระเจ้าถ้าท่านมีจริง ขอเถอะให้ผมได้เปิดโปงพิษวีด้วย อืม เออไปเถอะ
ดูเขาสิ ไม่แคร์เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ นอนหลับตาลงได้ยังไงเกิดเรื่องแบบนี้ ให้ตายสิ ถ้าความฝัน มันเป็นจริงขึ้นมาล่ะ ถ้า ถ้านางจันกีได้สติขึ้นมาแล้วก็ ปิตากับชิสตี้ จะต้องไม่ปล่อยเราไปแน่นอนเลย โดยเฉพาะนางปากมากชิสตี้นั่นน่ะ มัน มันต้องทำลายเราแน่ๆเลย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยไม่นะไม่ นี่ไม่นะเราเป็นอะไรไปเนี่ย มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก เราน่ะปลอดภัยมาตลอด เราไม่เจอปัญหาอะไรหรอกนะ เลิกคิดมากแล้วก็นอนได้แล้วพริตวีอยู่นี่แน่เลย ไอ้พริตวี ฉันจะทำให้แกต้องสำนึกแกจะต้องสำนึกที่มาลองดีกับคนอย่างฉัน เปิดประตูสิ
จันกีจันกีปุนูปุนู
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปุนู ตื่นขึ้นมาสิ ปุนู
เงียบขอฉันนอนหน่อย
มีคนมาที่ประตูนะฉันว่าต้องเป็นจันกีแน่เลย เออ ไม่ไม่ ไม่ใช่จันกีหรอก ฝันร้ายของฉันไม่มีทางเป็นจริงได้ พ่อของพิทวีมีกุญแจ มีกุญแจบ้านหลังนี้อยู่นี่นาแล้วทำไม เขาจะต้องกดกริ่งด้วยล่ะ แล้วใครจะมากันนะตอนนี้
นี่
เราจะกลัวไม่ได้ เราเราจะต้องกล้าเข้าไว้ ไปดูว่าใครที่มากดออดที่หน้าบ้านไม่นะ เราอาจจะ เลิกเลิกฝันร้ายแล้วก็เป็นได้นะ
นี่ ไอ้เลวเอ้ยเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะเปิดเดี๋ยวนี้เลย มันไม่อยู่บ้านแน่ๆหรือว่ามัน อาจจะอยู่บ้านเชอรินก็เป็นได้ไปดูดีกว่า เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีใครเลยนี่นะ นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ยเชอริน ฝันร้ายมันทำให้เราหลอนอย่างนั้นเหรอแต่เราได้ยินเสียงกริ่งจริงๆนี่นะ แต่แต่ก็ไม่ไม่มีใครมานี่ หรือว่าสมองเรา เออ โอ้
มีอะไรฮะ จะช็อกไปทำไม ฉันเองฉันจันกี
นี่มันฝันร้ายชัดๆมันไม่ใช่เรื่องจริง จันกีไม่มีทางมาที่นี่ นี่มันคือฝันร้าย ฝันร้ายแน่ๆ
ไม่ใช่ มันคือเรื่องจริง เธอคงกลัวสินะสมควรแล้วล่ะ เพราะว่าฉันจำได้ว่าใครทำอะไรกับฉันเอาไว้
ว่ายังไงนะจันกีฉันฉันไม่เข้าใจเลยนะ
โอเคมาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าครั้งนี้ฉันฟาดหัวแกบ้าง เหมือนที่แกเคยฟาดหัวฉันยังไงล่ะฉันจำได้ทุกอย่างนะ
โอ้ไม่นะ มันนึกทุกอย่างออกแล้วงั้นเหรอ ไม่นะป้าจันกี เออป้าเข้าใจผิดแล้วล่ะเออป้า
นี่แน่ แกกล้าทำร้ายฉันเหรอฉันรู้ว่าแกกับพิษวีน่ะมันเลวแค่ไหนฉันรู้ว่าแกน่ะทำอะไรชั่วๆลงไปบ้างแกฆ่าใครก็ได้เพื่อปิดบังความผิดของตัวเองแต่รู้อะไรไหมไม่มีใครจะทำร้ายคนที่เชื่อในพระเจ้าได้ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าชู้ของแกอยู่ที่ไหนบอกมาพาฉันไปหามัน รออะไรอยู่เราไปสิไปได้แล้วแล้วก็อย่ามาทำเป็นเก่งนะเดินไปได้แล้วไปสิไป เร็วเข้าไปได้แล้วเร็วเข้า
นี่นะ
ไปสิไปปลุกมันขึ้นมาชู้ของแกนะ ไปปลุกมันเลยเร็วเข้าไป ไปสิ ไปปลุกมันขึ้นมา เร็วเข้าไป ไปสิ ปลุกมัน ปลุกชู้แกขึ้นมา
พิทวี พิทวี เขาไม่ยอมตื่น
นี่ตื่นเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ นี่จะบ้าเหรอจะมาเตะฉันตอนกลางคืนทำไมเนี่ยฉันบอกแล้วไง ไม่มีใครหรอกที่จะรู้เรื่องของเรานะจะกังวลทำไม โอ้โอ้
แกคงตกใจสินะฉันเพิ่งตบหน้าแกไปแกควรจะโดนประณามต่อหน้าทุกคนด้วยซ้ำไปให้ทุกคนรู้ว่าความจริง ว่าแกน่ะเป็นคนยังไงฉันจะประณามแกไม่ให้แกมีที่ยืนเลยแกควรจะโดนแบบนั้นคนชั่วอย่างแกมันสมควรจะโดนสั่งสอนแกจะต้องโดนรุมประชาทัณฑ์ให้เละจนตายไปเลยแกควรจะโดน แหกขบวนรอบเมืองให้ขายหน้าและใช่ฉันจะทำให้แกเจออะไรแบบนั้นคอยดูก็แล้วกันนะฉันคนนี้จะจัดการแกเองอย่ามาทำเป็นเก่งกับฉันนะ
อี อ้า
โยนมันทิ้งซะ บอกให้โยนมันทิ้งยังไงเล่า อย่ามาทำเป็นเก่งกับฉัน โยนมันทิ้งไป
อ๋ออ๋อโยนทิ้งแล้วใจเย็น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 ก่อน
คิดว่าฉันจะมาเพื่อรับมือกับแกโดยไม่เตรียมตัวมาอย่างนั้นน่ะเหรอใช่ไหมฉันจะปาดคอมันนี่ตอนนี้เลยฉันโกรธมันมากๆฉันน่ะอยากจะฟันพวกแกให้เละเป็นชิ้นๆฉันอยากตบหน้าพวกแกเหมือนที่ทำเมื่อตะกี้นี้แล้วฉันคนนี้ก็ไม่เคยเกลียดใครเท่าแกสองคนมาก่อนฉันบอกเลยนะว่าฉันน่ะเกลียดพวกแกสองคนมากๆเลยไอ้พวกเลวไอ้พวกสาระเลวเอ้ย
ป้าป้าเออใจเย็นก่อนนะใจเย็นฟังก่อนนะ ป้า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 เป็นคนดีนะเป็นคนที่เออมีเหตุผลเป็นคนใจกว้างด้วยป้าควรจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นนะให้ผมพูดก่อนเถอะผมจะเออสารภาพวันนี้ ผมกับ เชอรีนเออเราก็แค่ เคยรักกันมากเมื่อสมัยก่อน ผมก็เลยควบคุมอารมณ์ของกันและกันไม่ได้ เราทำผิด เราไม่เข้าใจว่าอะไรอะไรมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วตอนนี้เออพวกเราพวกเรามั่นแล้วผมมั่นกับปีตาเชอรีนก็มั่นกับริชับเรามีคู่รักใหม่แล้วเราไม่ควรมาเจอกัน เราไม่ควรทำอะไรเกินเลยเราขอโทษนะป้าป้าให้อภัยเราด้วยนะเราทำผิดไปแล้วเชื่อผมผมสัญญาเราจะเราจะไม่เจอกันอีกแล้วเราจะลืมเรื่องในอดีตให้หมดเลย
อย่ามาแสดงละครหน่อยเลยฉันรู้จักแกดีนะแกบอกจะไม่ทำชั่วงั้นเหรอ แกนอนด้วยกันนี่นะฉันเห็นมากับตาฉันเลยคนอย่างพวกแกน่ะมันน่าขยะแขยงฉันจะไม่ปล่อยพวกแกสองคนไปเด็ดขาดไม่ว่ายังไงแกทำผิด แกเผลอเอาไม้มาฟาดหัวฉันอย่างนั้นน่ะเหรอผิดบ้าอะไรกันเล่าฮะบอกมาเชอริน พูดสิเชอรินตั้งใจฟาดฉันใช่ไหมใช่หรือเปล่าอยากให้ฉันเปิดโปงความจริงใช่ไหม ว่ายังไงล่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายังไงเชอรินฉันมั่นใจนะ ว่าแกสองคนอยู่เบื้องหลังการจุดไฟหอกลุ่มๆนั่นด้วยนะใช่ไหมฉันรู้ดิ
ไม่ไม่นะอย่ามากล่าวหาเราแบบนี้นะ
เลิกโกหกได้แล้ว
เออ
พวกแกมันน่าละอาย ถ้าฉันมีลูกๆอย่างพวกแกแล้วก็ ฉันจะฆ่าให้ตายไม่ต้องเกิดมาลำบากคนอื่นอย่างแกแกมันเลว ผู้หญิงนะควรจะอ่อนหวานจิตใจดี เสียสละเพื่อคนอื่นบ้างแต่แก แกน่ะนอกใจริชับแล้วแกกำลังจะให้ไอ้เลวนี่แต่งงานกับปีตาอย่างนั้นน่ะเหรอแกแสดงละครมาตลอดปีตามองฉันว่าฉันเป็นป้าและซาร่าก็เห็นฉันเหมือนเป็นน้องสาว มันทำให้ฉันเอ็นดูปีตาเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง ฉันทำหน้าที่ในฐานะแม่ ฉันทำทุกอย่างได้เพื่อช่วยปีตาจากพวกแกปีตาบอกให้ริชับแต่งงานกับพวกแกแต่พวกแกน่ะมันงูเห่าแกพยายามจะทำร้ายคนที่หวังดีกับพวกแกอย่างนั้นน่ะเหรอพวกสารเลว ฉันจะฆ่าพวกแกซะเก่งนักใช่ไหมฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยปีตาจากแกคอยดูสิ
นี่เดี๋ยว นี่ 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 ฮะ นี่ อืม
นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เฮ้ยนี่
เฮ้ย หุบปาก ไม่ต้องพูดแล้วฉันทนแกไม่ไหวอีกแล้วนะปากมากพูดไม่หยุดนะ ฉันจะปาดคอแกซะ ปาดคอให้ตายเงียบนะ แกนะทำให้ฉันรำคาญมามากแล้วนางแก แกคงไม่รู้ว่าโง่แค่ไหน แกน่ะถามเชอรีนดูซิถ้าฉันโกรธจะเป็นยังไงลองถามเชอรีนได้เลย และแกคิดแล้วว่าที่ฉันน่ะรอดมาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าฉันกระจอกแกคิดอย่างนั้นเหรอ ฟังเอาไว้ ถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันจะต้องทำตามแผน แกนะกล้ามาตบฉันกับเชอรีนเหรอ กล้ามาที่นี่เพื่อจะมาขู่เราอย่างนั้นเหรอแกน่ะทำให้พวกเราต้องลำบากมาเยอะแล้ว ฉันจะแก้แค้นแกแกรู้ไหมฉันจะทำยังไง ฉันจะฆ่าแก จะกำจัดแกให้สิ้นซากซะวันนี้ ใช่แล้ว ดีมากจันกีแกมันโง่โง่ที่เอามีดมาให้ฉันถึงนี่อะไรมันจะง่ายขึ้น ฉันจะฆ่าแกซะ ฆ่าแกแล้วจะไม่มีใครรู้เรื่องของเราแกต้องตาย
ใช่เลยที่รักฆ่ามันเลย
ตาย ใช่ได้เลยตามที่บอก
นี่พี่ตาเอามือออกไปหน่อยสิทำไมไม่นอนฝั่งตัวเองนะฉันไม่ชอบคนมากวนตอนฉันหลับบอกเลยนะว่า ฉันเบื่อมากอย่ามากวนฉันตอนนอนได้ไหมไม่เอานะปีตาเธอทำให้ฉันตื่นแล้วนะ ปีตาไม่เอานะ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยฉันตื่นแล้ว
นี่ชีสตี้ขอฉันนอนหน่อยสิ มากวนทำไมเนี่ย
นี่ปีตา ส่งขวดน้ำมาให้หน่อยสิฉันหิวน้ำนะ
เอาเองสิ
นี่ไม่แคร์กันเลยหรือไงนี่ดูสิแค่ส่งน้ำแค่นี้ก็ทำไม่ได้นะเหมือนฉันนักสินะปีตาเธอน่ะข่มฉันนักสินะ งั้นก็ได้ฉันเอาเองก็ได้
อืม
นี่ไม่แคร์กันจริงๆเลยนะ เหลือเชื่อจริงๆฉันไม่เหลือน้ำให้ฉันแม้แต่นิดเดียวเลยเหรอ นี่ดื่มไปหมดเลยเหรอแล้วก็ไม่ยอมเติมน้ำด้วยเนี่ย
เลิกบ่นนะไปเอาเองสิ
ครั้งหน้าฉันจะเก็บน้ำไว้ฝั่งฉันก็แล้วกันแล้วฉันจะดื่มเองให้หมดเลยตอนเธอจะหิวน้ำนะ ฉันจะให้เธอไปเอาน้ำเองด้วยเข้าใจไหม จะได้เรียนรู้ซะบ้าง ตาต่อตาฟันต่อฟันนะ นี่ไง
อืม
อืม อืม
ที่ <laughs> ที่รักดูสิมันกลัวแค่ไหนเห็นไหม สะใจจริงๆที่เห็นมันกลัวขนาดนี้สะใจมากเลยล่ะ นี่นางแก ไม่จำเป็นต้องกลัวหรอกรู้ไหมทำไม เพราะว่าฉันจะฆ่าแก อย่างช้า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  จะแทงแกสักยี่สิบครั้งให้ค่อยๆตายตายแล้วเนี่ยอย่าไปรบกวนใครอีกนะจะได้รู้ว่าไม่ควรจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขานะ แกมันน่ารำคาญชอบยุ่งเรื่องคนอื่นทำให้ฉันต้องเจอปัญหามากมาย เข้าใจไหม ฉันเตือนแกเข้าใจไหมแกต้องอดทน ฉันไม่สนนะว่าจะทรมานฉันจะค่อยๆฆ่าแกค่อยๆตายค่อยๆร้องแกต้องเจ็บปวดแล้วฉันก็จะสะใจมากเลย <laughs> ว่าไงนางจันกี้ ว่ายังไง ดีไหมล่ะ
ฉันน่ะก็สะใจมากเลยนะมากวนชีวิตฉันขนาดนี้วันนี้มันตบฉันด้วย ที่รักเห็นไหนสัญญาว่า จะทำลายคนที่ทำร้ายฉันยังไงล่ะฉะนั้นฆ่ามันเลยนะฆ่ามันเลยไม่ต้องกลัวฆ่ามันเลย
แน่นอนที่รักฉันสัญญาฉันจะฆ่ามัน ฉันจะทำตามที่เธอบอกเลย ฉันจะฆ่ามันฉันสัญญา ที่รักฉันจะขอบอกความลับกับมันก่อนตายสักหน่อยนะ ไม่งั้นมันคงจะเป็นผีมาหลอกหลอนฉันตลอดไป ฉันจะบอกความจริงก่อนมันตาย
ไอเดียดีนะฉันอยากจะเห็นแบบนั้นเหมือนกันน่ะดีมากเลย
ลุกขึ้น ลุกขึ้น อืม เก็บนั่ง ฟังให้ดีฉันพูดถึงปีตาคนที่ แกน่ะรักเหมือนลูกนั่นแหละนะฉันจะบอกให้ฉันไม่รักปีตาแล้วรู้ไหมฉันรักใคร เชอรีนไง ดูเชอรีนสิ สวยมีระดับ ส่วนปีตาน่ะมันจืดชืดไม่มีทางจะเทียบเชอรีนได้หรอกเข้าใจไหม ใช่ไหม
และฉันจะบอกให้พริตวีแต่งงานกับปีตาเพื่อเพื่อปีตาจะได้ไม่ไปขวางทางฉันกับริชับยังไงล่ะ แกไม่รู้สินะว่าริชับน่ะรักปีตามากแค่ไหนไอ้นั่นน่ะมันเอาแต่พูดว่าปีตาเป็นเพื่อนแต่เรื่องนั้นมันไม่จริงเลย เราน่ะเอารูปของพริตวีไปให้กับคนหาคู่ ฉันน่ะรู้ว่าซาร่าน่ะไม่มีทางปฏิเสธพริตวีแน่นอนหลังจากที่รู้ว่าเขาน่ะ มาจากบ้านที่มีฐานะยังไงล่ะนั่นแหละมันคือแผนของฉันเองง่ายๆแค่นี้นี่แหละ
งั้นเหรอที่รัก
ใช่ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลยนะ ฉันมั่นกับริชับ และปิตาก็มั่นกับพริตวี
ฉันรู้นะว่าทำไมแกไม่ชอบปีตาแต่ทำไมแกจะต้องอยากแต่งงานกับริชับทั้งๆที่แกรัก รักกับไอ้ชั่วนี้อยู่ล่ะเกิดอะไรขึ้น
นี่ฟังนะ ถ้าแกเป็นบ้านรูตราแล้วก็ฉันคงจะบอกให้เหมือนกันแหละนะ แต่ฟังก่อนฉันจะบอกอย่างละเอียดเลยฉันเข้าใจทุกอย่างดี แต่ว่าแกนะ แกเป็นแค่สาวใช้ แกทำงานให้ปิตา ฉันไม่เสียเวลาอธิบายให้คนอย่างแกฟังหรอกนะอ้าว ฉันจะบอกแกอย่างหนึ่งนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับปีตาบ้าง ฉันไม่อยากจะให้วิญญาณของแกน่ะมันหลอกหลอนฉันแบบนี้เรื่อยๆวิญญาณของแกน่ะจะได้ไปเกิดใหม่ อ๋อแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าหลังจากที่พิทวีแต่งงานกับปีตานะปีตาก็จะเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ที่รัก ฉันจะสั่งสอนด้วยสั่งสอนนางชิสตี้
ทำไมนะ
เพราะมันพูดมากไงล่ะ พูดไร้สาระเรื่องฉัน ฉันไม่ชอบเลยรู้ใช่ไหม คนที่มันชอบนินทาฉัน ฉันจะต้องทำลายมัน คนที่เป็นศัตรูฉัน มันต้องเจอกับอะไร
ก็แบบนี้ไง
คอยดู ฉันจะทำลายชีวิตชิสตี้ด้วยคอยดูเลย
เรื่องยากของปิตานะ ถ้าจะใช้มันเป็นคนใช้ของฉันฉันจะให้ซาร่านะมันนวดเท้าให้กับฉันพวกมันจะต้องทำตามคำสั่งของฉัน มาทำทุกอย่างที่ฉันปรารถนา
อ๋อ
มีอะไร
อืมอย่าพูดมากเกินไปสิที่รัก
โอ้
แล้ว
อะไร
ฉันต้องฆ่ามันไหม ฆ่ามันเลยดีไหม
โอ้ใช่เอาเลยสิ
มั่นใจนะ
ใช่ที่รักฆ่าเลย
อืม ยา โอ้โอ้
พริตวีจับมันให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ นางจันกี